โอ้ขบวนสวยงามมากๆเลยนะครับ พี่ดาวคำหมื่นบัวตอง คุณเงินนะครับน้ำแตง ชัยมงคล ภูผา ชัยมงคลน้อยชัยมงคลน้อยนะครับ ขันเงินโพเงิน แม็กกี้แล้วก็โบวี่นะครับแล้วก็ เชือกที่สิบสามจะเป็นเชอรี่นะครับ
มีสิบสามเชือกนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับผมสวัสดีคุณพ่อคุณแม่เอฟ
นำเรียนประชาสัมพันธ์นะครับว่า
ซี ทุกท่านนะครับ
การเนี่ยต้องนำขบวนนะครับเพราะว่านำขบวนตามด้วย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับ วันนี้น้องช้างก็กำลังจะเริ่มขบวนนะครับผมกำลังจะเริ่ม
ธงนะครับ จระเข้นะครับธงตะขาบธงเต่าแล้วก็ธงมัจฉานะครับหรือ
ไปรับ ผู้โดยสารนะครับพูดง่ายๆคือผู้โดยสารนะครับผมท่านเจ้าภาพนะครับ
กินลลีนะครับตามขบวนไปนะครับตามขบวนไปนะครับจัดนะครับ
ร่วมขึ้นบนหลังช้างเพื่อจะร่วมพิธีแห่นะครับผม
แบบฉัตรถือไปนะครับแล้วก็ตามด้วยขบวนของต้นกฐินนะครับ
ก็คำหมื่นพี่ดาวนะครับผมคำหมื่นแล้วก็พี่ดาวนะครับ
นำประชาสัมพันธ์ให้นะครับทุกท่านได้เข้าใจนะครับว่าเรานะครับกำหนดการนั้นสามโมงเช้าหรือเก้านาฬิกานะครับเราต้องเตรียมความพร้อมเพราะว่าพิธีทอดกฐินนั้นจะให้แล้วเสร็จนะครับก่อนนะครับเที่ยงนะครับหรือสิบห้านาทีสิบเอ็ดนาฬิกาห้าโมงเช้านะครับฉะนั้นนำ
ตอนนี้ก็กำลังจะ กำลังจะขึ้นนะครับกำลังจะขึ้น เชอรี่ก็ มาร่วมงานนะครับผมเพราะว่าเป็นเด็กวัด อยู่ที่นี่ประจำเลยนะครับผมอยู่ที่นี่ประจำเลย ภูผาแล้วก็ชัยมงคลนี้ ท่านนายกจอง จองขึ้นมาแล้วนะครับ ท่านนายกจองขึ้นแล้วนะครับผม สองเชือกชัยมงคลแล้วก็ภูผานะครับ พายน้ำแตงนะครับ
คล้องนำหน้าเลยนะครับคล้องนะครับคุณพ่อนะครับนำหน้าเลยนะครับคล้อง
พายน้ำแตงแล้วก็ คุณเงิน น้องๆช้างก็กำลังกินหญ้ารอนะครับ
สัญญาณคล้องเนี่ยถือว่าเป็นนะครับพันธสัญญาณนะครับในการประกอบพิธีนะครับทางพระพุทธศาสนานะครับ สำหรับช้างนะครับว่านะครับพระคุณเจ้านะครับท่านเจ้าอาวาสนะครับจะนะครับขึ้นช้างด้วยนะครับท่านผู้ใหญ่เสาอยู่ที่ไหนเนาะนะครับ ท่านผู้ใหญ่เสานะครับช้างทั้งหมดสิบสามเชือกนะครับช้างนะครับทั้งหกท่านนะครับซึ่งนะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านสมาชิกนะครับท่านยอยิ้มรำท่านบัญญัติขวัญทองท่านพรศรีศรีสง่านะครับท่านพจน์สารงามนะครับท่านพรศรีศรีสง่านะครับและกับผมนะครับนายทองอุ่นสารงามนะครับตำแหน่งนะครับประธานสภาเทศบาลตำบลศรีสตึกนะครับได้นะครับมาร่วมนะครับเป็นเจ้าภาพนะครับทอดนะครับ
ก็กำลังเอา คนขึ้นบนหลังช้างนะครับ ต่อแถวกันสวยงามเลยนะครับ
กฐินนะครับในครั้งนี้นะครับซึ่งเป็นกฐินสามัคคีนะครับซึ่งเป็นปรากฏการณ์นะครับใหม่นะครับที่นะครับพี่น้องนะครับชาวบ้านน้องไผ่นะครับพี่น้องนะครับคอกหมูนะครับสนามบินนะครับได้นะครับประกอบพิธีนะครับหรือจัดงานนะครับ กฐินสามัคคีนะครับในครั้งนี้กราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เอาก็มานะครับมาร่วมนะครับแห่ด้วยนะครับแล้วก็
กำลังต่อแถวเข้าจะมารับผู้โดยสารครับมารับผู้ท่านผู้มีเกียรตินะครับ
นำต้นกฐินนะครับ
อ่านะครับผมนี่คุณเงินนะครับคุณเงิน
มาร่วมนะครับทอดถวายเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับนำเรียนให้กับทุกท่านนะครับซึ่งวันนี้นะครับพิธีทางศาสนาจะมีหลายขั้นตอนนะครับฉะนั้นนำเรียนประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านนะครับได้ทราบนะครับ
คุณเงินต่อไป มงคลน้อยนะครับผม
พี่น้องอสมนะครับช่วงเช้านะครับพี่น้องอสม
ตอนนี้ก็กำลังตั้งขบวนนะครับผม
ยางก็สากจ้ะนั่นเด็กเพิ่นยางไปแล้ว ยางมาเลยน่ะไปก่อนเพิ่นเลย
กำลัง ตั้งขบวนรอขบวนนะครับผม รอตอนเราเริ่มขบวนนะครับตอนนี้ รอเวลาครับรอเวลานะครับ นะครับ เชือกแรกนะครับพี่ดาวคำหมื่นบัวตอง คุณเงินนะครับน้ำแตง ชัยมงคล ภูผา ชัยมงคลน้อยชัยมงคลน้อยนะครับ ขันเงินโพเงิน แม็กกี้แล้วก็โบวี่นะครับแล้วก็ เชือกที่สิบสามจะเป็นเชอรี่นะครับ ครับวันนี้ช้างทั้งหมดสิบสามเชือกนะครับ มาร่วมขบวนแห่กฐินที่วัด นะครับผมที่วัดป่า หลังสนามบินนะครับ ที่ตรงที่เราเคยอยู่ตรงที่เราเคยอาศัยนะครับ
หน้าบัดนี้ก็ได้ที่สอง หน้าบัดนี้ก็ได้ที่สอง
วันนี้บัวซองบัวตองเป็นงานที่สองนิ่งนะครับถือว่านิ่งนะครับ ถือว่านิ่งแล้วก็เราเราสามารถเปลี่ยนควานได้นะครับ ให้น้องทีมให้ควานทีมนะครับผมขึ้นแทนนะครับ รับรางวัลรับรางวัลเร็วสวัสดีครับ ใน ครับ ขบวนเริ่มจะทยอยออกไปแล้วนะครับ ขบวนเริ่มแล้วนะครับผม บัวตองก็จะอยู่กับพี่ดาวนะครับ แล้วก็คำหมื่นนะครับคอยดูแลนะครับ โอ้ขบวนสวยงามมากๆเลยนะครับ นำทีมโดยชัยมงคลนะครับผมเชือกแรกเชอรี่ชัยมงคลนี่ภูผาครับผม อ่าครับผม เชือกมาสีดอคุณเงินครับ พายน้ำแตงครับผมเชือก ถัดมา มงคลน้อยครับ ขันเงินนะครับถัดมาขันเงิน นี่ชมความสวยงามนะครับผม ช้างทั้งหมดสิบสามเชือกนะครับวันนี้นะครับ ขันเงินแล้วก็พี่ดาวนะครับ ดาวแล้วก็น้องบัวตองครับ บัวตองแล้วก็เจ๊คำหมื่นของเรานะครับผม เจ๊คำหมื่นนี่ก็คุมน้องนะครับผม เจ๊คำหมื่นแม็กกี้นะครับ เจ๊คำหมื่นแม็กกี้สีดอโพเงินแล้วก็ท้ายสุดนี่เป็นโบวี่นะครับ นี่ได้ชมความสวยงามนะครับผม โอ้ดูครับผมดูความสวยงามนะครับวันนี้ เราไลฟ์สดไม่ได้นะครับผมเราไลฟ์สดไม่ได้สัญญาณไม่ชัดเจนนะครับ ก็ ขอถ่ายเป็นคลิปให้ทุกท่านทุกคนได้รับชมกันแล้วกันนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงวัดแล้วนะครับผมเดินขบวนมาใกล้จะถึงวัดแล้วนะครับ สวยงามอลังการยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับผม เจ๊ขมือของเรานะครับ ถึงหน้าวัดแล้วนะครับผมถึงหน้าวัดแล้วนะครับ ตอนนี้เข้ามาหน้าวัดแล้วนะครับ ประตูวัดแล้วนะครับ นะนะครับผมหลังจากที่แห่เสร็จนะครับ น้องช้างทุกเชือกก็ได้พากันไปอาบน้ำที่สระ ตรงที่ตัวเองเคยลงอาบน้ำนะครับ นะครับผมอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมตอนนี้นะครับ ก็เตรียมตัวขึ้นรถกลับบ้านนะครับ ผม เตรียมตัวขึ้นรถกลับบ้านนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมแล้วเสร็จ ลงอย่างเรียบร้อยนะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เป็นกำลังใจนะครับ มาเจอกันใหม่นะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ